วันก็ประมาณ 75 วัน ให้เวลา 75 วันที่ยังคงเลือกตั้งไม่ได้แน่นอนฮะบางคนบอกว่าไม่มีทางออกและการเลือกตั้งก็จัดขึ้นไม่ได้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะประเทศไทยมีทางออกเสมอประเทศไทยเขียนรัฐธรรมนูญไว้ไม่มีคำว่าไม่มีทางตันทางออกของมันอยู่ที่มาตรา 5 อันวรรค 2นะครับบทบัญญัติอื่นใดที่ไม่ระบุในรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นหมายความว่า นายกพระราชทานนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยในขณะที่กำลังเกิดสงครามระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งปัญหาของสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีการประกาศยุบสภา
มารยาทขั้นตอนที่มันควรจะเป็น
ท่านนายกคะก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้มีการพูดคุยหรือเจรจากับพรรคประชาชนไหมคะ
ก็มีการ พูดคุยกันประสานงานกัน คนที่ประสานงานหลักก็ท่านภราดร ปริศนานันทกุล
การยื่นยุบอะครับเป็นเพราะพรรคประชาชนจะยื่น151ไหมครับ
ผมว่าชัดเจนท่านบอกว่าให้ผมยุบสภา ผมก็ยุบ เพราะว่าท่านเป็นคน ให้ผมมาเป็น เราก็ให้เกียรติท่าน
แล้วว่ายื่นกฎหมายก่อนที่ทางพรรคประชาชนจะบอกว่า
ก็จะทำทุกอย่างแล้ว มาจนถึงรัฐธรรมนูญโหวตวาระ1วาระ2แล้ว นะครับ มันไปติดอยู่ 1วาระที่เกี่ยวข้องกับสวซึ่ง พรรคภูมิใจไทยไม่มีความสามารถที่จะไป กดดันหรือไปบังคับหรือไปโน้มน้าวให้สว เขาลงมติ
จะขอโทษกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกหนึ่งครั้งที่เราเองไม่สามารถที่จะผลักดันนะครับในเรื่องของวาระตาม MOA ได้สำเร็จนั่นก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราอยากจะให้มีการผ่านได้ทั้ง3วาระนะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเองเนี่ยผมเองก็อยากจะให้ทุกคนมีความหวังอยู่ นะครับการเติบโตของพรรคประชาชนตั้งแต่อนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยเราทำงานการเมืองด้วยความหวังเราเชื่อว่าการเมืองคือเรื่องของความเป็นไปได้แล้วตราบใดที่พวกเรายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังสนับสนุนอยู่ข้างเรานะผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นจุดตัดที่สำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อได้จริงๆตัวผมเองก็มีความพยายามในการต่อสายถึงท่านนายกหนึ่งครั้งแต่ว่าท่านเองก็ไม่ได้รับสายเมื่อวานไม่ได้มีการพูดตัวผมเองไม่ได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดครับ เสียใจไหมใช่ไหมครับไม่ได้มีความเสียใจใดๆทั้งสิ้นนะครับที่ผม ยืนยันว่าผมไม่ได้มีความเสียใจเพราะว่ากระบวนการการโหวตที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการรับฟังความคิดความเห็นจากสมาชิกพรรคผู้เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงอย่างรอบด้านแล้ว ณตอนนั้นถ้าย้อนสถานการณ์กลับไปนะครับมีข้อความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายพอสมควรนะครับแต่เราเองก็ได้ข้อสรุปที่เป็นเสียงส่วนมากนะครับจากสมาชิกพรรคทุกภาคส่วนว่าเราจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อให้การเดินหน้าประเทศไทยที่หมายถึงการยุบสภาและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้พร้อมๆกัน
คิดว่าคงจะต้องหยุดไว้ก่อน เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของ ตัวกฎหมายเลือกตั้งเองไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ทั้งที่ก็พยายามที่จะ ดำเนินการแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ ตั้งใจที่จะ เอาเข้าครม.ท่านเอกนิติก็บอกว่าในอังคารที่จะถึงเนี้ยก็จะนำเข้าครม.แต่ว่าก็ยุบสภาไปเสียก่อนนะครับ
ที่น่าสนใจนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะได้เลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 จริงหรือเปล่า รองนายกโสพลสารัมจากพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับบอกว่าถ้าคนยังอพยพอยู่อย่างนี้จะเลือกตั้งอย่างไรไม่น่าจะได้เพราะต้องเลือกตั้งพร้อมกันคือแบบนี้ครับคุณผู้ชมตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งต้องทำพร้อมกันทุกเขตทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วณขณะนี้เนี่ยเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังไม่สงบเลยทำให้บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า8 กุมภาพันธ์จะเป็นไปได้หรือเปล่ากับการเลือกตั้งเพราะกกต.ก็มีอำนาจที่จะขยายวันเวลาออกไปอีกนักข่าวก็เอาประเด็นนี้ไปถามนายกอนุทินเหมือนกันนะครับนายกบอกว่ารัฐบาลพยายามจะทำให้สถานการณ์ยุติลงก่อนการเลือกตั้งส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการยุบสภาเชื่อมโยงกับการสั่งหยุดยิงของฮุนเซนนั้นคุณอนุทินตอบว่าไม่มี เพราะการยุบสภาเกิดจากการที่หัวหน้าพรรคประชาชนบอกให้ตัวเองยุบตัวเองก็เลยยุบ
ขอกราบบังคมทูล มหาวชิราลงกรณพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่10เรื่องการอภิวัตปฏิวัติปฏิรูปประชาธิปไตยที่สุขสมบูรณ์สูงสุดอย่างแท้จริง เพื่อ ประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนประเทศชาติเอกราชและอธิปไตยที่สุขสมบูรณ์สูงสุดอย่างแท้จริง โดยขอนายกพระราชทาน รัฐบาลเฉพาะกาล เมื่อประเทศถึงวิกฤต ถึงทางตัน ประชาชนไม่เชื่อถือรัฐบาลอีกต่อไป ทางแก้ทางรอดนั่นก็คือนายกพระราชทานมาจากพระมหากษัตริย์โดยตรงเท่านั้น กราบ ขอร้องในหลวง พระราชินีและวงศาคณาญาติรวมทั้งกองทัพไทยกองทัพข้าราชการ ประชาชนทุกหมู่เหล่า โปรดร่วมมือร่วมใจกันทำการอภิวัตปฏิวัติปฏิรูปประชาธิปไตยที่สุขสมบูรณ์สูงสุดอย่างแท้จริง เพื่อผลประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนประเทศชาติเอกราชและอธิปไตยที่สุขสมบูรณ์สูงสุดอย่างแท้จริง อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนร่มเย็นเป็นสุขสถาพรตลอดไป เราไม่เอาการเลือกตั้งโกงที่จะเลือกตั้ง ใน 2569 เราไม่เอาการรัฐประหาร ซึ่งวิธีการเดิมๆ ได้นายกมา 32 คนก็เป็นนายกสีเทาและสีดำ เราต้องการสร้างประเทศไทยใหม่ เราต้องการสร้างการกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนให้หมดจากความทุกข์ยาก โปรดร่วมมือร่วมใจกันทำการอภิวัตปฏิวัติประชาธิปไตยที่สุขสมบูรณ์สูงสุดอย่างแท้จริงเท่านั้น จากกับผมทนายสมประสงค์เปาอินครับ สวัสดีครับ
การยื่นขอยุบสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการนะครับของอนุทินชาญวีรกูลที่มีการ ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกานะครับยุบสภาและขอให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน ซึ่งต่อมานะครับไม่ถึง 10 ชั่วโมง ปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในประเด็นดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งส่งผลทำให้รัฐธรรมนูญนะครับที่จะมีการแก้ไขใหม่ นะครับทำการล้มลงทันทีในขณะที่พรรคส้มก็ออกมาขอโทษ นะประชาชนว่าไม่สามารถดำเนินการในถึงเป้าหมายได้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นเกิดความขัดแย้งในสภาผู้แทนราษฎรจนเป็นที่มาของอนุทินชาญวีรกูล ได้มีการประกาศยุบสภาอย่างเป็นทางการนะครับจากกรณีที่เกิดขึ้น ปรากฏว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนๆทั้งทางพรรคภูมิใจไทย นะครับในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งยอมรับนะครับว่าการเลือกตั้งยังคงจัดขึ้นไม่ได้ การยุบสภานะครับอนุทินก็โยนความผิดไปให้กับเท้งนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนที่เรียกร้องให้มีการยุบสภาอนุทินก็จัดให้ ยุบสภาตามคำเรียกร้องทำให้เท้งเองและก็พรรคประชาชนเองพ้นจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในทันทีหลายคนบอกว่าถูกหักหลัง นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้ นะครับการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้หรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนนะตามมาตรา120 120นะครับของรัฐธรรมนูญมาตรา120นะครับ ในส่วนของรัฐธรรมนูญปี60นะครับการเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นภายใน45วันหลังจากที่มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรโดยมีเงื่อนไขสำคัญว่า จะต้องจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศ ในขณะที่อนุทินได้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรอยู่นั้นแล้วก็มีการประกาศพระราชกฤษฎีกา การเลือกตั้งออกมาและยุบสภาออกมานะครับกำลังมีการ ประทะกันและมีสงครามเกิดขึ้นตามแนวพรมแดนนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งจะจัดขึ้นไม่ได้เพราะมีการอพยพประกาศเคอร์ฟิวและประกาศ กฎอัยการศึกตามแนวพรมแดนของไทยนะครับซึ่งตามรัฐธรรมนูญแล้วถ้าเขตเลือกตั้งใดเขตเลือกตั้งหนึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปไม่สามารถจะเลือกตั้งได้ นะครับทำให้การเลือกตั้งไม่สามารถดำเนินการได้แต่รัฐธรรมนูญมาตรา นะครับ 103 และ 104 ได้มีการระบุว่าเหตุอื่นใดถ้าไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งตามกรอบระยะเวลา 45 วันฮะ คณะกรรมการการเลือกตั้งก็สามารถเลื่อนจัดไปได้อีก 30 วันก็รวมแล้วก็ทั้งหมด ก็ประมาณ 60 บวก 45 นะครับ ก็นั่นหมายความว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีการจัดการเลือกตั้ง ประเด็นที่น่าสนใจคือไปย้อนหลังนะฮะอนุทินก็บอกว่าตอนนี้ การเลือกตั้งจะเสร็จขึ้นแน่นอนประมาณเดือนกุมภาพันธ์คิดว่าสงครามจะยุติก่อนเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ผมเรียนหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนไปย้อนหลังดูดิ สงครามไทยกับเขมรยืดเยื้อกันมากี่เดือน นะครับมากกว่า 3 เดือนใช่หรือเปล่า นะครับนั่นหมายความว่าจนถึงขณะนี้สงครามยกที่ 2กำลังเปิดศึกออกมาอย่างเต็มรูปแบบหุ้นส่วนคิดว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ สงครามจะยุติลงหรือยังถ้าสงครามยังไม่ยุติลง นั่นหมายความว่านะครับการประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ ส่งผลทำให้ไม่สามารถที่จะให้มีการจัดการเลือกตั้งได้แน่นอนฮะ ผู้เขียนรัฐธรรมนูญมีเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับให้โอกาสถึง2ครั้งคือ1ยุบสภาจัดการเลือกตั้งภายใน45วันถ้าไม่ได้อีกก็ให้เวลาอีก30วันนั่นหมายความว่าเดดไลน์ละ45กับ30วันก็รวมเป็นก็ประมาณ2เดือนกับ15วันนะพูดได้ง่าย นะครับ60กับ15วันก็ประมาณ75วัน ให้เวลา75วันที่ยังคงเลือกตั้งไม่ได้แน่นอนฮะบางคนบอกว่าไม่มีทางออกและการเลือกตั้งก็จัดขึ้นไม่ได้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะประเทศไทยมีทางออกเสมอประเทศไทยเขียนรัฐธรรมนูญไว้ไม่มีคำว่าไม่มีทางตันทางออกของมันอยู่ที่มาตรา5อันวรรค2นะครับบทบัญญัติอื่นใดที่ไม่ระบุในรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นหมายความว่า นายกพระราชทานนั่นเองฮะที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศ ถ้าไม่สามารถให้มีการจัดการเลือกตั้งได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมต่อกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ